<laughs> นี่คือการกลับมาของ The Nun หรือ Evil Nun จากเกมมือถือแม่ชีสุดหลอน ตอนนี้มาอยู่บน PC แล้วนะฮะ ความหลอนความน่ากลัวได้เพิ่มขึ้นจากความคมชัดของภาพ มันดูหลอนเป็นพิเศษ นี่คือแม่ชี The Nun นะฮะใน PC ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวนี่คือจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะ ลืมไปหมดแล้ว แต่ว่าอยู่ที่โบสถ์ใช่ไหมเป็นโรงเรียน มันคนละ feel กับบนมือถือเลยนะครับ ภาพชัดขึ้น นี่คือบ้านเราเหรอ กราฟิกดูดีขึ้นมากฮะ บรรยากาศความมืด ใช่นั่งรถแท็กซี่มาจำได้ ใน cutscene ในมือถือก็มี อ๋อแม่ชีเป็นคนขับ ขับมาที่โบสถ์ อ่าฮะ อ๋อ นี่ที่ลานจอดรถ คือยังคล้ายๆเดิมนะพื้นที่แต่ว่า มีความเปลี่ยนไปเล็กน้อย นี่ไงป้าย แล้วเรามาทำไม เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โห สวัสดีครับ ทำไมตามมันสีฟ้า เฮ้ย โอ้ โห วันที่หนึ่ง ผมคือ Thanks for watching ครับ ผมจะเป็นเด็กดี โอเคครับ โอ้โห ห้องนอนผม <laughs> หนีก่อนที่คุณแม่เมเดลีนนะฮะ หรือว่า Evil Nun เนี่ยจะจับเราได้ มีมือสีฟ้าด้วย โอ้โห บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเยอะเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมาส์มันช้ามาก แอบไปด้วย
If any man wants to be first.
หนังสือ คัมภีร์เหรอ คัมภีร์อันนี้รอดได้ อ่ะฮะ อ๋อใช่ แม่ชีคลานในท่อได้ฮะ เกมนี้จำได้ ท่อเหมือนจะมีประโยชน์ แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ จริงๆ ถ้าเกิดได้เทียบกับแกนนี่นะฮะ แกนนี่ในมือถือกับ PC เนี่ย ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่อันนี้ <laughs> โอ้โห อีกขั้นหนึ่งเลยอะ หนังสือเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย แม่ชีอยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้ห้องอะไร puzzle เป็นยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง ไม่มี quest วางแล้วก็หยิบ เป็นรูปปั้นฮะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน อุ้ย เอ้าพัง เดี๋ยว โอ้ โอ้
Do you think you're behaving like a good child?
ครับ ผมจะเป็นเด็กดีครับผม ก็บอกแล้วไงว่าผมจะเป็นเด็กดี โอ้ยมันหลอนมากเลยอันนี้ โอเค โอ้พื้นที่มันแคบมาก แล้วห้องอย่างเยอะประตูหน้าเอาออกไปได้ ไปแล้วครับกลับบ้านแล้ว photo mode ยังจะถ่ายรูปอีกเหรอ อ่ะถ่ายก็ถ่าย นี่ ถ่ายรูปได้ เอาเราไม่มีตัวตน เราออกมาข้างนอกได้แล้วทำไมไม่กลับล่ะครับปีนก็ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเอากระโดดไม่ได้ ปีนออกไปเลยได้ไหม กลับบ้านเรื่องจะได้จบ โอ้โหกลับมาทำไมกลับมาทำไม
Go back to your room, or I'll throw you on the floor.
<laughs> ไม่ กลับ ผมจะเป็นเด็กดี ผมจะเป็นเด็กดีครับ <laughs> เปิดไม่ได้ ประตูล็อกเปิดจากอีกด้านหนึ่ง มาไหม ต้องเปิดจากด้านนู้นอ๋อนี่ตู้นี้เมื่อกี้ อ๋อ
You're messing everything up. Come back with me.
ครับกลับแล้วครับกลับก็ได้ครับ อ๋ออย่าทุบผมเลยโอ้โหวิวข้างหลังสวยมากเลยมีภูเขา ด้วย
You will never disobey again.
โน้ตอ๋อมีโน้ตอยู่ แป๊บหนึ่ง ดูโน้ตก่อน อ๋อโอเคกล่องใส่ฟิวส์อยู่ชั้น2ฮะส่วนฟิวส์เนี่ยอยู่ที่ ห้องครัวห้องกินข้าวแล้วก็ห้องของ Evil Nun นะฮะ มี3 quest ด้วยกัน อะไรเนี่ย อ๋อห้องนี้ นี่ไงที่ลงไปข้างล่างได้แล้วก็เป็นห้องที่ มีเผาไหม้มีการบูชายัญอยู่นะฮะ ใช่ใช่เหมือนในมือถือเลย ดูบรรยากาศครับ มันคนละ feel กันเลยอะ นี่คือชั้น2อันนี้คือห้องครัวใช่ไหม ใช่ห้องครัว นี่เจอแล้ว ฮะ แล้วก็เอาไปใส่ที่กล่องฟิวส์ กล่องฟิวส์ อันนี้คือปุ่มกดเปิดยังเปิดไม่ได้ต้องใส่ฟิวส์ก่อนแล้วก็ข้ามสะพานตรงนี้ไปฮะ ใส่ฟิวส์เข้าไป อีก2อัน เฮ้ อยู่ในห้องครัวห้อง อ้าว
Go back to your room, fool.
ครับครับครับเดี๋ยวกลับห้องครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ เฮ้ยที่แอบมีไหมที่แอบ โอเค โอ้รอดไหมรอดไหม
I'm going to make porridge out of your bones!
ที่มันแคบมาก
I can hear your parents crying from here.
โอ้โหได้ยินพ่อแม่เราร้องไห้นะฮะ
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
I'll take care of you as you deserve.
โอ้โหจะดูแลเราให้เอง โอ้โห นี่แหละฮะ ห้องที่เป็นห้อง น่าจะเป็น game over นะครับ เป็นฉากจบ game over เราจะโดนโยนมาในนี้ ถ้าตามในมือถือนะ ห้องกินข้าว ห้องกินข้าว อ๋อ นี่ไง ใช่ห้องนี้ ห้องนี้แหละ ฟิล นี่ สองอันเรียบร้อย โอ้
Get out of my dining room!
ครับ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 ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่มาแล้วครับ <laughs> บันไดอยู่ไหนเนี่ย โอเค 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 เธออยู่ข้างบนเราก็ลงไปข้างล่าง หาบันไดก่อน บันไดอยู่ไหนเนี่ย งงทาง อ๋อนี่ไง ห้องก็ไม่มีประตู ใครจะไปรู้ โอ้ครบแล้ว ครบแล้ว
Stop running now!
ไม่ได้วิ่งครับนั่งอยู่เนี่ย อีกกี่วันนะ5 วันใช่ไหม เพิ่งจะใส่ฟิลได้ครบ ประตูเปิดแล้ว นี่มาโรงเรียนแล้ว โอ้ยกว่าจะผ่าน ยังไม่หมดต่อไปคือ
Downstairs?
No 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 no
Excellent. You'll be living there soon!
โอเค โอเคครับ เขาไม่เห็น อ๋อประตูล็อก เฮ้ยออกมาทางนี้ได้ ออกทางนี้ได้ก็ออกไปเลยสิ จะอยู่ทำไมล่ะ อันนี้ก็ต้องงัดอีก โอ้โห ไอเทม มาเป็นโซนเป็นโซน มันดูดีกว่าเดิมเยอะมากๆ เสียอย่างเดียวคือการบังคับมันอาจจะดูแบบ มันยังดูแบบกระตุกกระตุกหน่อยๆนะ บางทีคือจอมันหันไปเองด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าถือว่าโอเคฮะ ดูดีมาก นี่คือห้อง น่าจะเป็นห้องการแสดงนะครับ แงะ แงะ แฉลง อันนี้ทิ้งก่อน ทิ้ง ทิ้ง แล้วก็หยิบอันนี้ แล้วก็แอบ มาแน่นอนนี่ไง โอ้โห แต่ไม่เห็น แต่ไม่เห็น ดูรอยยิ้มฮะ รอยยิ้มที่ประทับใจมาก ยิ้มสวย ผ่านอันนี้แล้วต่อไปก็กล่องคุกกี้นะครับ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ เปิดไม่ได้แต่ว่าอาจจะใช้การปาจากที่สูงได้ กล่องคุกกี้เหรอ นี่เหรอ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ได้แล้วกล่องคุกกี้ ไปที่สูง โอ้
Don't touch my things.
โห
That box is very delicate.
ครับครับ ไม่จับก็ได้ครับ ไปที่สูง ที่สูงคือตรงไหน ขึ้นไปตรงไหนได้บ้างอะ ไม้กวาดเพียบเลย โยนจากที่สูง เราต้องไป ตรงนู้น นะฮะแล้วก็โยนลงมาข้างล่าง ถูกไหม โยนมาจากที่สูง โยนจากตรงนี้ โยนหน้าต่างโยนหน้าต่างนี้ตรงนี้ เปิดแล้วใช่ไหมเปิดหรือยัง ยังไม่เปิด เยี่ยมไปเลย อุตส่าห์โยนมาจากตรงนู้น ยังไม่เปิดอีก เสียงใครร้องไห้เนี่ย อ๋อเหมือนในมือถือไงมีเสียงร้องไห้ด้วย นี่ยังสูงไม่พออีกเหรอ โอ้โหมันสูงไม่พอเหรอตรงนู้น ต้องมาปีนตรงนี้อีก ตามรอยอันนี้ไป อ๋อโยนไปในนี้เหรอ ทำไมต้องโยนไปในนี้ โยนลงไปข้างล่างได้ไหม จริงด้วย โอ้ยทำไมต้องทำอะไรมันซับซ้อนด้วย โอ้
May the law of the Lord fall on you.
โอ้
Come here!
ครับ มาสิครับ มาทางนี้มาทางนี้อ่าฮะ แล้วก็วนตรงนี้ไป แล้วไปออกตรงนู้น แล้วก็มาออกตรงนี้ แล้วเราก็จะเจอกับทางลงไปใต้ดินตรงนี้ <laughs> Easy มันอยู่ตรงไหน โอ้นี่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  กุญแจเรียบร้อยกุญแจประตูหลัก กุญแจประตูข้างหน้า กุญแจประตูข้างหน้า ประตูข้างหน้า ประตูข้างหน้าตรงนู้น ทางไหน กุญแจประตูหน้าตรงนี้ เปิด ไปแล้วโอ้โหโอ้ เฮ้ย มีเสียงแจ้งเตือน โอ้โอ้จบออกไปได้แล้ว ไม่น่าเชื่อ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะจริงๆอยู่นี้ก็ได้นะ เก็บกวาดโรงเรียนสักหน่อยนะฮะ ทำให้ดูดีๆหน่อย โอ้ยหนีได้ แต่ว่า มันยังมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่อยู่ในโรงเรียนนี้ ยืนรอ อย่าบอกนะว่าแม่ชีคนหนึ่งจับเรามา นี่ไง เป็นรถที่เป็นรถซักรีดนะฮะซักผ้า แล้วก็เสียงร้องห้องใต้ดิน เหมือนใช้แรงงาน มีคนซักผ้าอยู่ข้างล่าง คือกราฟิกเกมดูดีนะฮะเหมือนเกม Far Cry อะไรอย่างเงี้ย รอยมือสีฟ้ามือของคนนั้นใช่ไหมที่อยู่ในตู้ เหมือนเป็นตัวช่วยเรา แล้วก็กลับมาในห้องนี้ นาฬิกา ที่เป็นรหัส ยังไม่ได้ถูกเปิดออกหลังตู้นี้คือตรงที่เป็นห้องใส่หน้ากาก เก็บชิ้นส่วนหน้ากากมาประกอบเปิดแล้ว อ้อ แสดงว่าประตูเปิดได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหฉากจบอย่างเยอะ achievement ฉากจบอย่างเยอะ อ่ะโอเคครับนี่คือแม่ชี The Nun นะฮะกับอัปเดตใหม่บน PC นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ